แจกโค้ดปืนใหม่สองกระบอกรีบๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะผมตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกสองโค้ดนั่นเองนะครับผมคือโค้ด เอ เค สิบเจ็ด นะครับผม The Flaming Dragon สามวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกโค้ดนึงนะครับผมคือโค้ด เอ็ม โฟร์ Star Commander นั่นเองนะครับผมจำนวนสามวันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่นะครับผมเติมใส่โค้ดไปเลยนะครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผมนี่นะครับผมกดตกลงเลยครับผมนี่เลยนะครับผมก็ได้ เอ เค Flaming Dragon จำสามวันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอ้โหรีบเติมเลยนะครับผมจำนวนจำกัดนะ ครับผมห้าหมื่นโค้ดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมสามวันนะครับผมก็รับไปเลยนะครับผมฟรีๆเลยนะครับผม
Ah, ni dia Antrik Star ni.
อันนี้ก็เป็นโค้ด เอ็ม โฟร์ Star Commander นั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับผมกดโค้ดใส่ไปเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผม Star Commander นะครับเพื่อนๆจำนวนสามวันนะครับผมเพื่อนๆก็รีบมาเติมเลยนะครับผมของฟรีนะครับผมใครๆก็อยากได้นะครับผมจำนวนสามวันนั่นเองนะครับผม ปืนโหดเลยนะครับผมปืนนี้นะครับผม Star Commander นะครับผมมาเราไปชมปืนกันเลยนะครับผมมาไปที่คอลเลกชันเลยนะครับผมก็ skin อาวุธเลยนะครับผมนี่ก็ได้มาแล้วนะครับ New ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผม Star Commander นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมก็รับไปเลยนะครับผมของฟรีๆเลยนะผมจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับผมโค้ดนะผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะผม นี่นะผม ปืน เอ เค นะผม The Flaming Dragon นั่นเองนะผมจำนวนสามวันนั่นเอง นี่นะผม ก่อนหน้านี้ก็เป็นจำนวนยี่สิบสามวันนะครับผมก็เพิ่มมาอีกสามวันนั่นเองนะครับผม ผมใส่โค้ดมานะครับผมนี่ครับผมก็รับไปเลยนะเพื่อนๆสองกระบอกนั่นเองนะผมนี่นะผมโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่ผมหาได้มานะครับผมนี่นะผมเพื่อนๆโอ้โห สุดจัดนะสวยมากเลยนะผมอ่ะใส่ไปเลยนะผม โชว์ในล็อบบี้นะผมนี่โอ้โห โอเคครับเพื่อนเพื่อนๆก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ
Let it go, can't nobody go.